สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกาค่ะ เช้าวันนี้ยังเช้าอยู่เลย พระอาทิตย์เพิ่งจะส่งแสงรำไรรำไรมา เราก็จะพากันไปเข้าป่าค่ะ วันนี้อากาศหนาวเย็นมากเลย แฮมมี่ไม่ได้โอกาสตามไปเพราะถูกล็อกไว้ที่โรงจอดรถ เราต้องการจะไปเพื่อหากเราเจอกวางป่า กวางป่าจะได้ไม่ถูกไล่โดยน้องแฮมมี่ ลูกวอลนัทตกกันเกลื่อนค่ะ ช่วงนี้หันไปทางไหนก็เจอแต่ลูกวอลนัท มันก็คือถั่ววอลนัทอยู่ข้างใน แต่ปีนี้ไม่ได้ทำค่ะ เพราะมีเรื่องต้องทำเยอะแยะไปหมด ก็เลยอดกินถั่ววอลนัท ขี่รถมาได้หน่อยนึง ก็เจอน้องกวาง น้องลาทั้งสามตัว เธอรีบออกมายืนที่ข้างนอก เพราะรู้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องหยุดรถและให้อาหารเธอ มันคือขนมค่ะ บางครั้งก็เป็นคุกกี้หรือขนมปังอร่อยๆ พวกเธอชอบทั้งนั้นแหละค่ะ รีบเดินเข้ามาทันที
Come on, it's okay. Come on, I'll hold you.
สามตัวนี้น่ารักมาก เป็นคนขวาตัว
Mommy's
ตัวขวาสุดคือคุณยายค่ะ
good. She knows her grandma.
ตรงกลางก็คือหลานสาว ส่วนซ้ายมือก็คือ
You want to bite the finger.
คุณแม่ค่ะ สามรุ่น อาศัยอยู่ร่วมกันใน
She probably
ในฟาร์มที่นี่ ส่วนตัวลูกผู้ชายเราขายไปแล้วค่ะ เมื่อให้อาหารเสร็จเราก็ขี่รถ เอ ที วี กันต่อ เลาะไปตาม เฟนซ์โร หรือขอบรั้วที่ริมทุ่งกว้างนั่นเอง เราค่อยๆขับ สาเหตุที่เราไม่ขับรถไปใน เอ่อ ทุ่ง เพราะว่าทุ่งเหล่านี้เป็นทุ่งที่เขาใช้ปลูกหญ้าไว้ให้บรรดาสัตว์ในฟาร์มได้กิน เราไม่ต้องการที่จะไปขับรถแล้วทับไปบนต้นหญ้าที่มันจะเจริญงอกงามต่อไป เจ้าของใหม่ให้รถมาทำการขุดพรวนดิน ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะทำอะไร แว่วๆมาว่าเขาอาจจะมาปลูกต้นไม้ไว้ วันหนึ่งข้างหน้าเมื่อเขาเกษียณเขาคงมาใช้ชีวิตที่นี่ ที่ตรงนี้เพิ่งจะขายไปให้กับคุณหมอที่อยู่ที่ฟลอริดา เจ้าของเดิมก็คือเพื่อนของคุณลุง แต่เมื่อเขายังไม่ได้มาอยู่ เขาก็ยังอนุญาตให้เราแวะเข้ามาได้ เมื่อใกล้เข้ามาถึงชายป่าว้าว ต้นไม้ที่เป็นต้นเมเปิลหลายชนิดเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว สีมันสดสวยมากทีเดียว แต่ก็มีต้นไม้อีกจำนวนไม่น้อยที่ไม่เปลี่ยนสีเป็นสีอะไรเลย แต่เขาจะค่อยๆร่วง อาจจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลก็คือการแห้งของเขาและร่วงลงบนพื้นป่า และจำนวนไม่น้อยก็เริ่มร่วงหล่นแล้วนั่นไง ดูพื้นป่า ทุกปีใบไม้จะร่วงหล่นและทับถมกันอยู่อย่างนี้วันนี้เราพากันเข้ามาในป่าเพื่อมาติดตั้งห้างล่าสัตว์อีกตัวหนึ่ง ป่านี้กว้างใหญ่ไพศาลมาก เพราะฉะนั้นการติดตั้งห้างล่าสัตว์ เราจะติดตั้งไว้หลายๆตัว เพื่อความสะดวกว่าวันนี้อาจจะมานั่งที่นี่ หรืออีกวันอาจจะไปนั่งอีกที่หนึ่ง คุณลุงไม่ใช่นายพราน แต่มีความสุขที่จะมานั่งห้างล่าสัตว์และห้างล่าสัตว์ที่นี่หรือห้างฝรั่งก็จะเป็นแบบที่สามารถเอามาติดตั้งได้ง่ายและถอดกลับไปเก็บไว้ คุณลุงมีห้างล่าสัตว์หลายตัวมาก จนฉันก็นับไม่ถูกว่ามีกี่ตัว ความสุขของแกที่แกจะมาติด ก่อนที่เราจะมาติดตั้งห้างล่าสัตว์ไม่ว่าจะเป็นตรงไหน เราจะต้องทำการสำรวจรอบๆบริเวณนั้นก่อนว่าแถวนี้เป็นที่เดินทางของกวางป่าหรือไม่ เรามักจะมาติดตั้งในตรงที่มีกวางป่าเดินมาหรือใช้เป็นทางเดินกันจำนวนมาก ห้างล่าสัตว์มีหลายชนิดมาก และตัวนี้ก็จะเป็นชนิดที่ใช้วิธีนั่งแล้วก็ถัดขยับขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้น มาดูกันค่ะ มันติดตั้งอย่างไร แต่บอกก่อนนิดนึงนะ เห็นเชือกเส้นเล็กๆนั่นแหละ มันเป็นเชือกที่ได้มาตรฐาน เวลาที่สั่งซื้อเชือกมาใช้ คุณลุงจะต้องอ่านเงื่อนไขและคุณสมบัติของเชือกเส้นนั้นๆ เวลาที่ใช้เชือกในลักษณะนี้ก็จะบอกเลยว่าสำหรับใช้กับอะไรและสามารถรับน้ำหนักหรือมีคุณสมบัติเหนียวแน่นแค่ไหน รับน้ำหนักได้กี่ปอนด์ และอุปกรณ์ที่ทำเป็นห้างล่าสัตว์นี้เป็นอุปกรณ์สำเร็จรูป เวลาที่ซื้อมาเราจะต้องรู้จักดูแลบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพดีตลอดเวลา เพราะการใช้มันเพื่อปีนขึ้นไปด้านบนต้นไม้ มันก็คือความเสี่ยงของเราและความปลอดภัยของเรานั่นเอง คุณลุงเองเป็นคนที่ใช้ของอย่างมีคุณภาพ ดูแลและรักษาทนุบำรุงทุกอย่างนี่ค่ะ ค่อยๆ ขยับขึ้นไปทีละขั้น ทีละขั้นแบบนี้ค่ะ โซ่ที่เกี่ยวเป็นโซ่ที่ถูกล็อกเรียบร้อย เพราะฉะนั้นจะต้องทำการรัดให้แน่นหนาก่อน เมื่อขึ้นไปถึงด้านบนนั่นแหละค่ะ ก็จะขึ้นไปนั่งโดยหันหลังเข้าไปที่ต้นไม้ แต่ตอนนี้ทำการติดตั้งเพื่อเอาขึ้นไปชั้นบนก็จะใช้วิธีแบบนี้ ในตอนลงก็เช่นกัน แต่ในตอนที่นั่งเพื่อส่องสัตว์จะหันหน้าไปอีกด้านหนึ่งป่าเริ่มสวยงามแล้วเห็นไหม มีสีเหลืองอ่อนๆให้เราได้ชื่นชม ฉันก็หวังว่าฉันจะมีโอกาสเข้าไปในป่าได้อีกบ่อยๆ เพื่อไปชมสีสันของบรรดาใบไม้ในป่านี้ ห้างล่าสัตว์ตัวนี้เมื่อเราลงมาข้างล่าง <coughs> เราก็สามารถจะถอดเอากลับบ้านได้ แต่เมื่อคุณลุงคิดว่าจะมาส่องสัตว์ตรงนี้ เราก็เอาห้างเหล่านั้นกองไว้ที่พื้น ที่นี่ปลอดภัยและปราศจากคนลักขโมย ตอนนี้เราติดตั้งห้างล่าสัตว์ไว้ทั้งหมด สี่ ตัว เพราะฉะนั้นคุณลุงก็มีโอกาสเลือกที่วันนี้เธอจะมาที่นี่ หรือว่าเธอจะไปที่ไหน ทุกๆวันอาจจะเป็นช่วงเช้า ถ้าช่วงเช้าก็จะออกมาตั้งแต่ตีห้า ซึ่งยังไม่สว่างเลย หรือจะเป็นช่วงเย็นก็เกือบมืดแล้ว หลังจากมานั่งสักพักหนึ่งก็เกือบประมาณสองทุ่มถึงจะกลับเข้าบ้าน ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เดินทางกลับบ้านกัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจมาชมการใช้ชีวิตของเราสองตายายในชนบทแห่งนี้ และหวังว่าเราจะได้พบกับเพื่อนๆใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดี แล้วเรามาเจอกันใหม่ ขอให้โชคดีมีชัยและดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองและครอบครัวอยู่ดีมีสุข ความรักในครอบครัวคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุด รักษามันเอาไว้ ไม่ว่าในครอบครัวของเราจะมีใครบ้าง จะเหลือใครบ้าง หรืออยู่กันกี่คน ความสัมพันธ์ ความรักของครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด